สวัสดีครับมาพบกับเซลอาร์ตอีกแล้วนะครับรถลำหลังนี้เป็น Space Cab S ตู้ทึบนะฮะ ไม่ค่อยได้เห็นกันนะแต่ว่ามีลูกค้านะครับหลายๆท่านอยากเห็นรุ่นนี้ ผมก็นำเสนอรุ่นนี้เลยนะ แต่รุ่นนี้มีความพิเศษอยู่หลายๆอย่างนะเราไปดูอย่างแรกเลยที่สะดุดตานะครับคือฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงคาร์บอนสี ดำนี่ลาย F1 ลายแบบนี้เขาเรียกลาย F1 นะฮะลายตารางแบบนี้ ลาย F1 รถ Space Cab S รุ่นนี้นะครับไฟจะเป็นไฟ ธรรมดาไฟหลอด แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็น โปรเจคเตอร์ให้ เป็นไงฮะ โดนไหม ไฟหล่อๆ ฝาสวยๆเนียนๆนะครับฉ่ำๆแบบนี้ ดูล้อฮะ ล้อเป็น <coughs> แม็กเวลนะครับ ยางเบอร์ 245 45 18 นะครับ รถลำนี้โหลดหน้า 2 นิ้ว หลัง 3 นิ้ว แต่ผมจะเอานิ้วเอาฝ่ามือสอดเหมือนเดิมเนี่ยให้ดูไม่ได้เพราะว่าพื้นนะฮะ พื้นมันเชิด พื้นมันไม่พื้นเสมอสอดไปก็น่าจะ เดาลำบากดูลำบากนะครับ นะฮะเป็นไงฮะ ต่อมานะครับเป็นฟิล์ม เขียวยอดนิยมจริงๆอยากให้ดูว่าถ้ามองจากภายนอกเป็นลักษณะแบบนี้เขียวๆสวยๆเนอะลำไรลำไรมองไม่ค่อยเห็นคนขับสักเท่าไหร่ มาดูภายในกันนะสมมุติว่าคนขับจะเห็นแบบไหน คนขับจะเห็นแบบนี้ฮะใสแจ๋วเลย ด้านนอกเห็นลำไรลำไร นะ ด้านใน สว่างใสสบายตานะครับกับฟิล์ม High Cruising สีเขียว ตู้เป็นตู้2 เมตร 10นะครับ เป็นทรงซิ่งทรงซิ่งก็จะลักษณะจะหัวตัดๆแบบนี้เห็นไหมหัวตัดๆเห็นไหมหัวมันจะตัดๆหัวมันจะตัดๆแบบนี้ นะลำนี้ แต่งเยอะพอสมควรนะฮะแต่งเยอะพอสมควร ด้านท้าย นะ ให้ดูว่าท้ายเขากดไหม ดูท่อฮะ ท่อเนี่ยหน้าเพลานะตรงนี้ไม่เห็นเลยเป็นท่อหน้าเพลาลั่นๆนะครับแล้วก็จะมีกล่องโหลดไม่รู้เห็นไหมกล่องโหลดนะฮะกล่องโหลด ใช้กล่องโหลด3 นิ้วด้านหน้าใช้สตัดปรับเกลียว ทรงแบบนี้ ให้ดูอีกดี นี่ ถ้าชอบก็บอกนะครับติดต่อเซลอาร์ตได้เลย 0819206179 เซลอาร์ตยินดีให้บริการคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปชมรถรุ่นไหนคอยติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ